คลิปนี้ฝากถึงเอ๋อลาดลี อีเอ๋อลาดลีอีดอก มึงไปด่านายกทักษิณ มึงว่าเปิ้นบัดดีหนีไปอยู่ต่างประเทศเปิ้นโกง เปิ้นโกงทั้งตระกูลมึงว่าฮึเปิ้นและบัดเดียวรอมึงเป็นอย่างใดอีเอ๋อลาดลี ไก่บ่ได้เลี้ยงแล้วเพราะมึงโกงตี้เปิ้น มึงบอกว่า บ่ได้เลี้ยงไก่แล้วไปได้เลี้ยงอย่างมึงจะเลี้ยงอย่างถึง600-700 ไร่มึงโกงมันเนี่ยหยังมึงบุกลุกไปเนี่ยหยังอีเอ๋อลาดลีอีดอกกูฝากถึงมึงหน่อยเหรออ๋อแต่ก่อนลอยหน้าลอยตาทักษิณบาดียิ่งลักษณ์บาดีมึงว่าไปสปะแล้วมึงน่ะดีขนาดไหนมึงอย่าหนีนะ คดีของมึงอ่ะมีแถมเยอะอยู่อีเอ๋อราชลีอีปรน กูว่าจะมาปากละหลายวันละตั้งแต่มึงโดนละกูเมาเล่นน้ำปีใหม่กูตันมึงกูไม่ได้อู้มึงกูไม่ได้ด่ามึงกูไม่ได้ฝากถึงมึงวันนี้ กูฝากถึงมึง อีเอ๋อราชลี อีปรน มึงโดนแล้วมึงโดนแล้วสะใจกูยิ่งนักกูสะใจ หมู่ของมึงนะไม่กี่คน มึงอย่าคิดว่ามึงใหญ่นะมึงจะไปใหญ่กว่ากฎหมายไม่ได้มึงว่าคนอื่นโกง มึงว่าคนอื่นโกงตึงปี้ตึงน้อง อีลักก็โกง ไอ้ทักษิณก็โกงมึงว่า แล้วบัดเดียวมันเป็นอย่างใดมึงบ่โกงแม่นก็ มึงบ่โดนคดีอะอย่างเลยแม่นก็มึงอย่าหนีอีเออราชลีอีปรนมึงจำกูไว้กูชื่อสาว2000คันจิโกะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ กูเป็นกระเทยแล้วมึงจะแยะหยัง มึงมาเลยอีปรน อีเออราชลีมึงโดนเรียบร้อยทั้งจริยธรรมทั้งกฎหมายมึงโดนแน่นอนมึงไปแอวว่าคนนั้นคนนี้มึงว่า มึงว่าไอ้ทักษิณบัดดีหนีไปปุ้นแล้วโกงมึงว่าอียิ่งลักษณ์บัดดีโกงเจ้านามึงว่าอันแล้วบัดเดียวนี้เหรอ มึงมาถามตัวเก่ามึงกะหรือว่าอย่างอี้เปิ้นมองว่าโกงหรือว่าอย่างอี้เปิ้นมองว่าเอาหน้าซื่อ ฮะ อีควาย กูสอบใจอีปรนอีเออราชรีมึงโดนละบอมึงโดนละบอมึงโดนละบอมึงอย่าหนีมึงอย่าหนีกูไม่ได้เป็นบ้า มึงนั่นแหละบ้า อีเอ๋อราชรี อี ปรน. มึงนั่นแหละบ้า ว่าคนนั้นคนนี้ สุดท้ายว่าแต่เขา อีเหนาเป็นเอง <laughs> กูสะใจ๋ สาหลายวันมานี่ละ กูอยากจะอู้ อยากจะอู้ แต่กูนะ เมาก๋านเมางาน กูติดถ่ายละคร ติด โอ้ หลายอย่าง กูติดงานอีเวนต์บ่ดาย กูติดถ่ายละครบ่ดาย กูบ่มีเวลาด่ามึง อีเอ๋อราชรี กูฝากบอกมึงว่า มึงไม่โกง มึงก็อย่าหนี ถ้ามึงหนี มึงหมา เออ อีเอ๋อราชรี อี ปรน. มึงบอกไก่บ่ได้เลี้ยงแล้ว ผู้แทนก็บ่ได้เป๋นแล้ว มึงจะเป๋นได้ไง จริยธรรมมึงบ่ดี มึงจ๋ำใส่กะโหลกกะลามึงไว้ ว่าแต่เขา มึงจี๊เข้าหาเปิ้นนิ้วเดียว มึงจี๊เปิ้นนิ้วเดียว เข้ามึงสี่ห้านิ้ว สุดท้ายแล้ว มึงก็อีขี้โกงนั่นแหละ อี ปรน. อีเอ๋อราชรี มึงบอกมึงไม่โกงเหรอ มึงไม่โกงแล้วกฎหมายจะเล่นงานมึงได้ยังไง พรรคพวกมึงเต็มบ้านเต็มเมือง แต่มึงก็โดนแล้ว กูสะใจ๋เจ้า กิ๋นน้ำขิงก่อนเนอะ เจ้า ปี้เหยน้องเหย เมินแล้วบ่ได้ด่าเนาะ ขอด่า ปรน. ด่าอีเอ๋อราชรี โดนไปเรียบร้อยแล้วเจ้า น้ำขิงมารอง ผสมอินทผลัม เป๋นน้ำตาลอินทผลัม หอมนุ่มอร่อย จุ่มคอ น้ำขิงผงตรามารอง ของเปื้อนข้าเจ้าแป๋งขาย จ้วยกั๋นซื้อกำเน่อ